สวัสดีครับค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในรอบปีงบประมาณ 2566 ซึ่งช่วงนั้นท่านอายุ 59 ปี ปีงบประมาณ 2566 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ช่วงนั้นค่ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในปีงบประมาณ 2566 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 ปีงบประมาณ 2567 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 นะจ๊ะ ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ก็มีคำถามหนึ่งค่ะ ท่านสอบถามเข้ามานะคะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 24 พฤษภาคม 2507 จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นนะคะ ค่ะ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะคะค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ณ ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ที่ลงทะเบียนไว้แล้วจะได้รับในช่วงเดือนไหนนะคะค่ะ ก็สอบถามผ่านช่องทางนี้เข้ามาได้เลยนะคะค่ะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ค่ะ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ